ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Drive ช่องที่พาคุณไปสัมผัสโลกของยนตรกรรมความเร็ว เทคโนโลยีและความเร้าใจจากรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ทั่วโลก ถ้าคุณคือสายซิ่งสายรักความเร็ว หรือหลงใหลในเสียงคำรามของเครื่องยนต์ อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Drive ของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในมอเตอร์ไซค์สายพันธุ์แรงที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสนามแข่ง และพร้อมให้คุณได้เป็นเจ้าของบนท้องถนนในประเทศไทย นั่นก็คือ Kawasaki Ninja ZX-10RR รุ่นล่าสุดที่ถูกออกแบบมาสำหรับสายแข่งตัวจริง Kawasaki Ninja ZX-10RR ไม่ได้เป็นแค่รุ่นอัปเกรดจาก ZX-10R เท่านั้น แต่มันคือการพัฒนาต่อยอดที่เน้นด้านสมรรถนะในการแข่งขันโดยเฉพาะ ถ้าใครเคยเห็นรถแข่งในรายการ WorldSBK คุณอาจจะคุ้นตากับรูปลักษณ์ของมัน เพราะนี่คือรถที่มีพื้นฐานเดียวกับรถแข่งของทีม Kawasaki Racing Team ขุมพลังของ Ninja ZX-10RR คือเครื่องยนต์แบบ 4 สูบเรียง DOHC ขนาด 998 cc ระบายความร้อนด้วยน้ำที่ได้รับการปรับแต่งใหม่ให้เหมาะสมกับการใช้งานในสนามแข่ง สามารถทำรอบได้สูงขึ้นถึง 14,700 รอบต่อนาทีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 204 แรงม้า และเมื่อรวมกับระบบ Ram Air จะเพิ่มกำลังเป็น 214 แรงม้าเลยทีเดียว สิ่งที่ทำให้ ZX-10RR แตกต่างจาก ZX-10R คือการใช้ชิ้นส่วนที่เน้นความเบาและความแข็งแรงสูง เช่นลูกสูบแบบ forged จาก Pankl ซึ่งเป็นผู้ผลิตอะไหล่ระดับโลกจากออสเตรีย ที่นิยมใช้ในรถแข่งฟอร์มูล่า 1 และ MotoGP เพลาข้อเหวี่ยงที่ถูก balance ใหม่ พร้อมสปริงวาล์วที่แข็งแรงขึ้น เพื่อให้ทนต่อรอบสูงได้ดีขึ้น นอกจากนั้นระบบกันสะเทือนหน้าจาก Showa BFF และระบบกันสะเทือนหลัง BFRC ก็ได้รับการปรับจูนพิเศษให้เหมาะกับการใช้งานในสนาม พร้อมกับเฟรมที่มีความสมดุลอย่างดีในการเข้าโค้งและเร่งออกจากโค้ง อีกหนึ่งจุดเด่นของ Ninja ZX-10RR คือเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ที่จัดเต็มมาให้แบบไม่มีกัก ไม่ว่าจะเป็นระบบ traction control แบบปรับได้หลายระดับระบบ Engine Brake Control ที่ช่วยลดแรงเบรกจากเครื่องยนต์ ระบบ Launch Control สำหรับการออกตัวแบบเต็มพลังและ Quick Shifter ทั้งขึ้นและลงโดยไม่ต้องกำคลัตช์หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ TFT ขนาด 4.3 นิ้วที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอป Kawasaki Radiology ได้ทำให้สามารถดูข้อมูลการขับขี่ย้อนหลัง หรือปรับแต่งการทำงานของรถได้ตามความต้องการ ในด้านดีไซน์ ZX-10RR มากับแฟริงใหม่ที่ได้รับการออกแบบให้ลดแรงต้านลม และเพิ่มแรงกดให้กับล้อหน้าโดยเฉพาะ ด้วยวิงเล็ตที่ฝังอยู่ในแฟริงอย่างแนบเนียน ซึ่งช่วยให้การขับขี่ที่ความเร็วสูงมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบเลดแบบใหม่ที่ดูดุดันพร้อมกับตำแหน่งท่านั่งที่ถูกออกแบบให้เข้ากับการขับขี่ในสนาม แขนขาแนบชิดกับตัวรถเบาะนั่งเตี้ยและถังน้ำมันที่เว้ารับการหมอบได้พอดี เรื่องของระบบเบรก ZX-10RR ใช้ชุดเบรกของ Brembo M50 พร้อมจานเบรกขนาดใหญ่แบบ Semi Floating ให้พลังเบรกที่แม่นยำและมั่นใจแม้ในจังหวะเบรกหนัก สำหรับน้ำหนักตัวรถรวมของเหลวอยู่ที่ประมาณ 207 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบามากสำหรับรถซูเปอร์ไบค์ระดับ 1,000 ซีซี และเมื่อรวมกับกำลังเครื่องยนต์ระดับนี้ทำให้รถสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาประมาณ 3 วินาที เสียงเครื่องยนต์ของ ZX10RR ก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่แฟนๆ หลายคนหลงรักด้วยท่อไอเสียจาก Akrapovic แบบไทเทเนียมที่ให้เสียงทุ้มแน่น และเร้าใจในทุกจังหวะการเร่ง สำหรับราคาของ Kawasaki Ninja ZX-10RR ในประเทศไทยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 1,223,000 บาท ซึ่งเป็นราคาที่รวมภาษีนำเข้าและภาษีสรรพสามิตแล้ว ถือว่าไม่แพงเลยเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณจะได้รับ ทั้งในด้านเทคโนโลยีสมรรถนะและความ Exclusive ของรถรุ่นนี้ ต้องบอกเลยว่า Kawasaki Ninja ZX-10RR เป็นรถที่ไม่ได้เหมาะกับทุกคนแต่มันถูกสร้างขึ้นมาสำหรับคนที่รักในการแข่ง ความเร็วและความแม่นยำในการควบคุมอย่างแท้จริง ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่ต้องการประสบการณ์แบบเดียวกับนักแข่งมืออาชีพ ZX10RR จะไม่ทำให้คุณผิดหวัง อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Drive ของเราไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สายซิ่งแบบจัดเต็มแบบนี้อีกครั้ง เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ